EP นี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องศาสตร์แห่งการรักตัวเองนะครับ การรักตัวเองนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับ บางทีเรารักคนอื่นมากจนเกินไปจนลืมโฟกัสอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเอง จนบางครั้งเนี่ยตัวเองเกิดเป็นความทุกข์ในใจ เกิดเป็นความสับสน เกิดเป็นความเครียดต่างๆตามมา เป็นเพราะว่าเราไม่เข้าใจตัวเองนะครับ แต่เราเข้าใจคนอื่น แปลกไหมครับ ตัวเราเองแท้ๆเราไม่เข้าใจ แต่เราเข้าใจคนอื่น เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องศาสตร์แห่งการรักตัวเอง ว่าจริงๆแล้วการรักตัวเองนั้นจะต้องแบบ ทำอย่างไงเข้าใจอย่างไงรู้สึกอย่างไรนะครับ EP นี้เราไม่ได้มาถามหาความถูกต้องความผิดอะไรทั้งนั้น ไม่นิยามมันว่าไอ้สิ่งนี้ถูกนะไอ้สิ่งนี้ผิดนะ ฟังกันแบบสบายๆนะครับ อะไรที่มารู้สึกว่าเก็บเกี่ยวเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ก็เอาไปใช้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบทุกข้อทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ผมเอามาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ บางครั้งณตอนนี้เราอาจจะเข้าใจแบบนี้ แต่พอถึงช่วงหนึ่งของชีวิตเราอาจจะเข้าใจอีกแบบหนึ่งฟังกันแบบสบายๆนะครับ ชิวๆเปิดใจรับฟัง ก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ChatGPT ด้วยนะครับ ที่ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาให้กับพวกเราทุกคนนะครับ เราไปเริ่มกันเลยไหมว่าข้อที่1เนี่ยมันคืออะไรนะครับเขาบอกว่าข้อที่1เนี่ยการยอมรับตัวเอง การยอมรับตัวเองในทุกๆด้านของชีวิตรวมถึงความบกพร่องข้อผิดพลาด และคุณลักษณะที่ทำให้คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร จากหนังสือ Intuition นะครับเขาบอกว่าคุณคือคุณนี่แหละ คุณจะไม่มีวันเหมือนใคร และจะไม่มีใครเหมือนคุณ บางครั้งบางทีชีวิตก็ต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องข้อผิดพลาด มีความบกพร่องอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตบ้างนะครับ หมายความว่าบางครั้งเราอาจจะมองหาความ perfect ทั้งหมดในชีวิต พอเราพยายามถามหาความ perfect ทั้งหมดในชีวิต เรากลับไม่ได้มัน เรากลับได้แต่ความแบบความกังวล ความแบบไม่มั่นใจในตัวเอง ความแบบทุกสิ่งทุกอย่างดูแบบสับสนไปหมด เพราะว่าเราพยายามถามหาความสมบูรณ์แบบ แต่พอเราเข้าใจชีวิตว่าเฮ้ยชีวิตเรามันควรที่จะผิดพลาดได้บ้าง มีเรื่องบกพร่องได้บ้างมันจะทำให้เรารู้สึกเบา มันจะทำให้เรารู้สึกไม่กดดันกับชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากแชร์ให้ทุกคนคือชีวิตมันคือการปรับปรุงครับทุกคน มันไม่มีอะไรที่เสร็จแล้ว มันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบแล้ว มันไม่มีนะครับ ยิ่งอย่างที่ผมบอก ยิ่งเราพยายามถามหาความสมบูรณ์แบบหรือความถูกต้องที่สุดเรามักจะไม่ได้มัน เรามักจะไม่ได้มัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้เข้าใจไว้ว่ามันก็จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างนะ มันจะมีความบกพร่องหรือมีความอะไรแบบนี้เกิดขึ้นบ้างนะ ก็แค่ทำความเข้าใจมันไปในบริบทของชีวิตในทุกๆบริบททุกๆการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะครับ พอเราเข้าใจอะไรแบบนั้นอ่ะ มันจะทำให้ชีวิตเราเบาครับทุกคนก็ผิดบ้าง ก็ถูกบ้างก็ไม่ต้องซีเรียสครับทุกคนอย่าไปถามหาความถูกต้องอย่าไปถามหาความสมบูรณ์แบบนะมันไม่มีอะไรที่มันประจักษ์ชัดเจนอะไรขนาดนั้นก็แค่เรียนรู้และเข้าใจมันแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับมันเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับการให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตอันนี้สำคัญนะครับเขาบอกว่าการดูแลสุขภาพจิตเป็นส่วนสำคัญของการรักตัวเองการทำกิจกรรมที่ให้ความสุขการฝึกโยคะหรือการพักผ่อนสามารถช่วยคุณมีความสุขและสมดุลทางจิตผมขอแชร์เทคนิคของผมนะครับหมายความว่าบางครั้งเนี่ยความสุขเกิดขึ้นกับตัวเราใช่ไหม แล้วสักพักไม่นาน ความสับสนความกังวลก็เดินทางเข้ามาเวลาที่เราอยู่ในสภาวะของความสุขเราก็ไม่อยากจะไปไหนจากมันเราก็อยากให้มันอยู่กับเราใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยพอความกังวลความตื่นตระหนกอะไรเกิดขึ้นมากับเราเรารู้สึกเกิดความสับสนแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเคลียร์สภาวะตัวเองตรงนั้นยังไงนะครับเทคนิคของผมผมแชร์ให้นะครับว่าผมไม่ทำอะไรครับทุกคนความตื่นตระหนกความกังวลความสับสนเดินทางมาผมก็แค่รับรู้มันแค่นั้นเลยแล้วก็ผมก็ไม่คิดต่อไม่คิดอะไรผมแค่รับรู้คุณแค่รับรู้คุณแค่รับรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเท่านั้นเพียงพอแล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณแบบไปถามหามันอะเหมือนแบบคุณจำสภาวะที่คุณมีห้วงอารมณ์ที่มันเป็นแบบ เป็นคลื่นที่มันสูงๆเป็นคลื่นพลังงานดีๆใช่ปะแล้วจู่ๆมีเรื่องกังวลใจหรืออะไรเข้ามาทำให้คลื่นตัวนั้นมันหายไปแล้วคุณก็เกิดความสับสนมากมายแล้วคุณก็พยายามจะคอนเน็กกับมันพยายามจะติดต่อให้มีความรู้สึกดีๆนั้นกลับมาอีกครั้งยิ่งคุณพยายามคอนเน็กมันเท่าไหร่มันยิ่งจูนไม่ติดนะครับทุกคนเทคนิคที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับคือการรับรู้ครับแค่รับรู้ครับรับรู้ในที่นี้ของผมคือมันเหมือนกับการที่เราเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นข้างในของตัวเองตอนนี้เป็นอารมณ์แบบนี้นะเว้ยก็แค่ดูมันไปไม่ต้องไปกะเกณฑ์ไม่ต้องไปแบบพยายามทำให้มันแบบอะไรเลยครับแค่แบบแค่รู้แล้วคุณก็ ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยไม่ต้องไปฉันจะกลับมาในคลื่นนั้นได้ยังไงฉันจะกลับมาใน vibration ที่มันดีที่สุด ในที่ดีที่สุดของฉันได้ยังไงไม่ต้องครับปล่อยให้มันไหลผ่านไปคุณไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นครับชิลๆสบายๆพอเราฝึกทำอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมพอเรารับรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยว พลังงานตัวนั้นมันจะกลับมาเองโดยอัตโนมัติครับมันคือการไม่เหนี่ยวรั้งไม่ยึดติดกับสภาวะอารมณ์นั้นๆนะครับอะไรแบบนั้นเข้าใจง่ายๆแบบนี้นี่แหละดีที่สุดแล้วครับทุกครั้งที่เกิดความสับสนขึ้นในตนเองใช่ไหมเกิดความไม่รู้เกิดความแบบมองไม่เห็นอะไรมัวไปหมดไม่ต้องทำอะไรครับแค่รับรู้พอหรือว่าถ้ามันแบบแกว่งมากๆจนเราไม่สามารถที่จะต่อให้รับรู้แล้วเราก็ยังมีความแบบ อะไรอยู่ตรงเนี้ยอึดอัดอยู่ตรงเนี้ยผมแนะนำนะครับทุกคนผมแนะนำเลยว่าผมแนะนำให้คุณไปนอนหลับในระหว่างที่นอนกำลังจะหลับให้จินตนาการในเรื่องที่มันดีๆให้กับชีวิตนะครับอย่างเช่นแบบบางคนแบบว่าไม่รู้จะจินตนาการอะไรมีอยู่2สิ่งให้ไปคือไม่อดีตก็อนาคตใช่ไหมครับแต่สำหรับผมมันคือจินตนาการที่เราสร้างขึ้นมาหมายความว่าแบบอย่างผมอ่านในหนังสือ Everyday Osho ใช่ไหมครับก็จะแบบที่ที่ ไม่ใช่อนาคตที่ไม่ใช่อดีตนะครับแต่เป็นแบบนิมิตที่เราสร้างขึ้นมาครับเป็นแบบถ้าพูดแบบให้โลกสวยเลยคือเป็นทุ่งสวนเป็นดอกไม้เป็นภูเขามีนกบินคือคุณสามารถจินตนาการแล้วให้ความรู้สึกตัวเองไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับไปสัมผัสกับบรรยากาศของดอกไม้บรรยากาศของน้ำค้างบรรยากาศอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็หลับไปพร้อมกับสิ่งที่ตัวเองจินตนาการพอตัวเองตื่นขึ้นมาใช่ไหมก็รับรู้ได้ถึงสภาวะนั้นที่ตัวเองตื่นนึกภาพออกไหมครับ จับอารมณ์ตัวเองให้ทันในตอนที่ตื่นอย่าเดินทางต่อกับเรื่องที่เครียดครับพยายามทำอะไรแบบนี้ให้ได้แล้วชีวิตเรามันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับ อะไรแบบนั้นประมาณนั้นการเสริมความเชื่อมั่นการพัฒนาความเชื่อมั่นในตนเองเป็นส่วนสำคัญของการรักตัวเองการระบุคุณค่าของตนเองและทำกิจกรรมที่เพิ่มความรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเองเวลาที่คุณจะหาสมดุลให้กับชีวิตนะครับหรือปรับโลกภายในของคุณเนี่ยไม่ให้เกิดความโกลาหลเนี่ยบางครั้งการไม่คิดอะไรเลยมันเป็นการดีนะเหมือนที่ผมอธิบายไป ในหัวข้อเมื่อกี้ว่าทุกครั้งที่มีความโกลาหลเกิดขึ้นใช่ไหมทุกคน มันเกิดขึ้นอยู่แล้วทุกคนต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนไม่ว่าคุณจะฝึกในเรื่องของสมาธิในเรื่องของอะไรมาดีแค่ไหน มันเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะมันเป็นธรรมชาตินึกภาพออกไหมครับมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือการรับรู้แค่นั้นเลยครับการรับรู้แล้วไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเลยปล่อยให้มันเกิดขึ้นยอมรับมันอย่าไปต่อต้านผมจะพูดแบบนี้ให้เห็นภาพง่ายๆเวลาที่คุณปวดท้องจะเข้าห้องน้ำยิ่งคุณปวดมากๆแล้วคุณ อั้นมันไว้อะสุดท้ายไม่นานคุณจะต้องหาห้องน้ำแล้วปลดปล่อยมันออกมาใช่ไหม อารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในของคุณมันเป็นฟีลอะไรแบบนั้นอะยิ่งคุณอัดอั้นมันมันยิ่งจะพังทะลุทะลวงเข้ามาหาคุณ แต่พอคุณยอมรับมันยอมรับในที่นี้เอ๊ะแล้วจะยอมรับยังไงมันไม่ใช่การยอมรับแบบเป็นอยู่แล้วแบบยอมแพ้อะไรแบบนั้นแต่มันเป็นการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในว่ามันก็เป็นแบบเนี้ยเข้าใจไหมครับมันก็เป็นแบบเนี้ยแค่ยอมรับมันพอเกิดการยอมรับเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเบาขึ้นไม่ต้องไปต่อต้านมันครับความเครียดความกังวลความโกลาหลเกิดขึ้นยอมรับมันอย่าไปคิด การคิดเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เรา หาทางออกได้เจอนะครับนึกภาพออกไหมการคิดเนี่ยมันไม่ช่วยอะไรเราเลยแต่ว่าแปลงมันมาเป็นความรู้สึกโดยการผ่านจินตนาการโดยการให้มันเข้ามานึกภาพออกไหมครับอารมณ์อะไรประมาณนั้นอย่าไปต่อต้านมัน ความกังวลความ กลัวความ ไม่รู้แหละมันเกิดขึ้นกับเราอยู่แล้วอย่าไปสงสัยว่าเอ๊ะฉันฝึกสมาธิฉันฝึกสติมาแล้วเรื่องพวกนี้จะทำให้ มันจะทำให้เรื่องพวกนี้ไม่เกิดขึ้นกับฉันเนี่ยอันนี้ไม่จริงนะครับมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าเราต้องยอมรับมันและเข้าใจมันเราถึงจะผ่านมันไปได้การเรียนรู้จากประสบการณ์การมองว่าความผิดพลาดและท้าทายเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองชีวิตปล่อยให้มันมีความ ผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบเราต้องเข้าใจอะไรแบบนี้แหละทุกคนเราจะเข้าใจว่าการที่เราฝึกในเรื่องของสมาธิเนี่ยจะเป็นการสร้างบาเรียอะไรบางอย่างขึ้นมาให้กับเราแล้วจะทำให้เราไม่เจอสภาวะในเรื่องลบๆในชีวิตมันไม่จริงนะครับเหมือนมีคนมาคอมเมนต์ถามผมว่าเฮ้ยเนี่ยผมทำสมาธิผมฝึกในเรื่องของสติมาเป็นอย่างดีแต่ผมก็ต้องมาเจอพลังงานแย่ๆข้างนอกเนี่ยผมทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าคือไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดครับไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดชีวิตเราจะเจ๋งหรือไม่เจ๋งเนี่ยดูตอนที่เราเจอวิกฤตครับนี่แหละเราจะรู้เลยว่าเราจะเจ๋งหรือไม่เจ๋งวัดกันตรงนี้ครับสิ่งที่เราศึกษาในเรื่องของสติในเรื่องของสมาธิมามันจะถูกเอามาใช้ได้มากที่สุดคือตอนนี้ครับตอนที่เราเจอวิกฤตมันอาจจะเป็นแบบ อะไรที่บีบอัดมากๆอะไรที่บีบอัดมากๆมันวัดกันตรงนั้นนะครับทุกคนเขาดูกันตรงนั้นคุณต้องมองทุกอย่างให้มันเป็นบวกให้หมดครับหมายความว่าไงเราไม่ได้โลกสวยนะครับทุกคนแต่แล้วยังไงถ้าเราเจอเรื่องที่ไม่ดีใช่ปะ เราจะต้องไม่ดีตามเรื่องที่ไม่ดีที่เราเจอไหมอะบางครั้งเรื่องที่ไม่ดีถ้าเรามองมันดีๆมองมันให้ลึกกว่าเดิมเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเรื่องนี้สอนอะไรในตัวฉัน ฉันได้อะไรจากเหตุการณ์ในครั้งนี้คือมันคือการเรียนรู้ครับทุกคน มันคือการเรียนรู้เราจะต้องเรียนรู้จากทุกๆมิติของชีวิตไม่ใช่แค่เรียนรู้จากคลื่นพลังงานที่ดีอย่างเดียวบางครั้งคลื่นพลังงานที่มันไม่ดีมันก็เหมือนเป็นครูสอนเราอะครับเข้าใจไหมครับทุกคนผมไม่ได้แบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการใช้ชีวิตอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ชอบศึกษาในเรื่องของสติในเรื่องของสมาธิในเรื่องของจิตวิทยาพัฒนาตนเองอะไรแบบนี้ครับก็ต้องเรียนรู้ต้องบอกงี้ว่าเราสามารถเลือกที่จะมีมุมมองกับเรื่องนั้นๆได้ใครเขาจะว่ายังไงไม่สนนะครับแต่ฉันจะมองแบบนี้ฉันจะมองแบบนี้ฉันจะมองให้มันสอนตัวเองแบบนี้อันนี้สำคัญนะครับ มันไม่มีอะไรที่ชีวิตเราจะไม่เจอเรื่องที่แบบไม่ดีแล้วเราจะเจอแต่เรื่องดีๆโหชีวิตอยู่ในทุ่งสวนดอกไม้ จะไม่เจอแล้วจะไม่เจอเรื่องร้ายๆไม่ใช่ครับ แล้วไม่ได้บอกว่าชีวิตจะต้องเจอนะครับแค่รับรู้ไว้ว่ามันเกิดขึ้นกับเราได้ทุกสภาวะและทุกโอกาสแต่ว่าเมื่อเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นก็ต้องมีสติมีสมาธิในการใช้ชีวิตให้มากๆแล้วก็มองให้มันเป็นครูสอนเราอะครับเรื่องนี้สอนอะไรฉันอะไรแบบนั้นประมาณนั้นนะครับเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์เรามัน แตกต่างกันอยู่แล้วครับทุกคนประสบการณ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับอะไรแบบนั้นประมาณนั้นการป้องกันการเปรียบเทียบตัวเองหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นการเรียนรู้และเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญผมมักจะพูดเสมอว่าเราก็คือตัวเราเนี่ยฮะเราคือตัวเรา จะไม่มีวันที่เราจะไปเป็นเหมือนใครแล้วใครจะมาเป็นเหมือนเรานึกภาพออกไหมครับคุณก็คือคุณนั่นแหละผมก็จะไม่มีวันที่จะไปเป็นเหมือนคุณคุณก็จะไม่มีวันที่จะเป็นเหมือนผมเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ที่เกิดการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับชีวิตคนอื่น นั่นเท่ากับเรากำลังสร้างกฎเกณฑ์หรือสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในเวอร์ชั่นไหนของเรามันก็คือเราอยู่ดีครับทุกคนเพราะนั้นไม่เปรียบเทียบเนี่ยเป็นการดีที่สุดอย่าเปรียบเทียบเลยแต่ถ้าให้มองเป็นครูของเราเนี่ยอันนี้ดีมองให้มันเป็นแบบอะไรที่มันสอนเราอันนี้ดีแต่อย่าไปเปรียบเทียบอย่าไปเกิดความอิจฉาอย่าไปแบบ ไอ้นั่นมันฉันมันอย่างนั้นมันฉันจะต้องดีกว่านู่นนี่มันไม่มีประโยชน์เลยครับมันไม่มีประโยชน์มันมีแต่สร้างข้อครหาข้อขัดแย้งให้เกิดขึ้นในใจของเราเองทั้งนั้นไม่เปรียบเทียบดีที่สุดแต่ถ้าจะมองให้เป็นครูสอนเราอันนี้ดี อันนี้ดีผมแนะนำนะครับข้อสุดท้ายเนี่ยเขาบอกไว้ว่าการให้ความรักแก่ตัวเองทุกวันไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญกับอะไรในชีวิตมุ่งมั่นในการให้ความรักและการเคารพต่อตัวเองในทุกวันแต่ละคนก็จะมีวิกฤตชีวิตที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับสำคัญที่สุดเลยคือการให้กำลังใจตัวเองอย่าโทษฟ้าโทษดินอย่าโทษอะไรแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตฉันมันถึงต้องมาเจอเรื่องอะไรแย่ๆแบบนี้ชีวิต ฉันทุกคนเจอเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิตหมดแล้วครับ เข้าใจไหมครับทุกคนรวมถึงตัวผมเองด้วยแต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันอยู่ที่มุมมองภายในของเราว่าเราจะมองอย่างไงอย่าไปทำร้ายตัวเองอย่าไปคิดทำร้ายตัวเองอย่าไปแบบตัดพ้อกับชีวิตตัวเองให้กำลังใจตัวเองเยอะๆมีสติมีสมาธิในการใช้ชีวิตให้มากๆมันสำคัญนะครับพลังงานทั้งหมดในตัวคุณมันสำคัญนะครับถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญหรือไม่ปลอบประโยนอะไรตัวเองบ้างเลยเนี่ยมันไม่ดีเลยนะ มันไม่ดีเลยเพราะนั้นเวลาที่ชีวิตเจอวิกฤตหรือว่าหกล้มบ้างก็ให้กำลังใจตัวเองนะครับ ผมไม่รู้แหละคุณกำลังเจอวิกฤตหรือกำลังเจอเรื่องไม่ดีอะไรในชีวิตมาแต่ว่าผมอยากให้คุณให้กำลังใจตัวเองบอกรักตัวเอง ให้อภัยตัวเอง อย่าไปตัดพ้อชีวิตตัวเองนะครับมันไม่ดีไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหนหยิบเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ให้หมดเรื่องที่เจอมันจะแย่ใช่ไหมถามว่าฉันได้อะไรจากเรื่องนี้ มันสอนอะไรฉัน และสุดท้ายท้ายที่สุดที่จะทำให้ชีวิตมันผ่านไปได้คือการพูดคุยกับตัวเองอย่างผมแชร์เทคนิคเวลาที่ผมเจอเรื่องไม่ดีในชีวิตใช่ไหมครับทุกคนมันไม่มีใครอยากเจอหรอกไม่มีใครอยากเจอหรอกแต่มันคือธรรมชาติไงครับมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้ชีวิตมันเป็นแบบนี้ผมก็จะพูดกับตัวเองเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับฉัน พูดแบบนี้กับตัวเองครับทุกคนแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลมันไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องแบบแค่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับฉันแค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ นึกภาพออกไหมครับท้ายที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าการรักตัวเองเนี่ยไม่ได้หมายถึงการเห็นตัวเองเป็นคนที่ไม่มีข้อผิดพลาดหรือสมบูรณ์ในทุกด้านแต่เป็นการมองเห็นคุณค่าของตนเองและยอมรับตัวตนที่ไม่สมบูรณ์ด้วยความเคารพและความรักเหมือนที่เราคุยมาทั้งหมดนะครับทุกคนอย่าทำอะไรเพื่อถามหาความสมบูรณ์แบบในชีวิตมันคือความทุกข์ครับเพราะคุณจะไม่พบความสมบูรณ์แบบอะไรเลยในชีวิตนั้นแต่พอเราเข้าใจว่าชีวิตมันไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบมันคือการที่เราจะต้องปรับ เรียนรู้เพิ่มเติม พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมองอะไรที่มันแบบกลางๆแบบนี้มันจะดีอย่าแบบสุดโต่งโอ้ชีวิตฉันจะต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างฉันจะต้องศึกษาเรื่องของสติในเรื่องของสมาธิแล้วชีวิตฉันจะไม่เจออะไรแล้วฉันจะสร้างบาเรียขึ้นมาเข้าใจว่ามันจะเป็นบาเรียแล้วพอเราไปเจอเรื่องแย่ๆในชีวิตแล้วก็มานั่งถามตัวเองว่าฉันผิดตรงไหน ฉันใช้กฎแรงดึงดูดผิดหรือเปล่านู่นนี่นั่นผิดหรือเปล่าพอเปลี่ยนการทำความเข้าใจว่าโลกมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆถ้าทุกคนเห็นพ้องต้องใจกันหมดอะเหมือนที่ผมบอกครับโลกนี้คงไม่มีสงครามเข้าใจไหมครับเพราะนั้นตัวเราเองก็เช่นกันครับทุกคนยอมรับว่ามันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบขนาดนั้นมันมีข้อบกพร่องบ้างข้อผิดพลาดบ้างถูกบ้างผิดบ้างอย่าไปซีเรียสมันครับทุกคนอะไรที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่ามันฮีลใจคุณมันสามารถเอาไปใช้ได้แค่นั้นก็พอแล้วครับถ้าฟังมาทั้งคลิปแล้วสุดท้ายแล้วมันได้แค่2ประโยคสั้นๆมันสามารถไปปรับใช้ในชีวิตคุณได้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับนึกภาพออกไหมครับอย่าถามหาความถูกต้องทั้งหมดครับมันไม่มีนะครับผมอยากฝากทุกคนไว้ว่าไม่ว่าสภาวะอะไรจะเกิดขึ้นในโลกภายในของคุณไม่ว่าตอนนี้คุณจะสับสนมองไม่เห็นทิศมองไม่เห็นทางอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ให้รับรู้ไว้ว่านั่นคือตัวตนของคุณเวลาที่เกิดความสับสนเวลาที่เกิดการตื่นตระหนกเกิดขึ้นข้างในแล้วมันบีบอัดมองอะไรก็มองไม่เห็นสักอย่างนึงยอมรับมันครับ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในยอมรับมันมันจะช่วยแบ่งเบาความรู้สึกตรงนั้นนึกภาพออกครับแม้ความสับสนเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันเกิดไปแม้ความกังวลเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันเกิดไปไม่ต้องไปปิดกั้นมันไม่ต้องไปพยายามผลักให้มันหนี ยอมรับมันและชีวิตจะเบาครับทุกอย่างครับทุกอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นในโลกภายในของคุณยอมรับมันและชีวิตจะเบานะครับก็แค่รับรู้ในสภาวะที่เกิดขึ้นก็เพียงพอแล้วสุดท้ายอยากให้ทุกคนมีสติมีสมาธิในการใช้ชีวิตมากๆนะครับ ผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมชื่อออนนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักสวัสดีครับ